เคารพครับ
มาแล้ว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 
วันนี้ทาง
ป๋าโก้ ลำเพลิน Official พี่น้องครับ
ท่านพระครู วัดเพชรสุรินทร์
อีหลามาแล้วครับผม
ท่านได้
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
มีความประสงค์ไม่อยากให้
พอรีบๆเลยก็
พี่น้อง
มื้อนี้ร้อนพี่น้องอากาศสามฤดู
มีเหตุ
เทิงร้อนเทิงลม
เลวร้ายเกิดขึ้น
เอา
เป็นช่วง
กับคนที่
เย็นแล้ว
ๆเย็นแล้ว ว่างหั้นร้อนบัดนี้
ปีที่ตกเคราะห์
เออ
เราล่ะสิเป็นไข้
ปีที่ไม่ดีกับเราแต่จริงๆแล้วปีมังกรทองปีนี้ ใครมีลูกใครมีหลานเกิดในปีนี้ถือว่าเป็นปีปีทองของท่าน
ค่ะคุณแม่
ฉะนั้นเรียนเชิญท่านเข้ามาที่ศาลาใกล้ศาลา ของวัดเพชรสุรินทร์ มาบูชาขันครู ชุดละเก้าสิบเก้าบาทก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน
มาถ่าตั้งแต่วันๆพี่น้องคะพ่อแม่
กับมีดอกไม้ธูปเทียนผ้าขาว
เอฟซี เรา
กับชุดนี้เป็นชุดขันครู การที่ให้บูชาขันครูนั้นบอกไว้เลยว่าหลายคน ที่ตก เคราะห์หรือตก ปีปีชง ตามภาษาจีนบอกตกปีชงปีชงก็คือปีร้าย ที่ เรียกกันง่ายๆเลยว่าชีวิตของคนเรานั้น ตาม ทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยก็เชื่อว่าชะตาชีวิตของมนุษย์ อันนี้ขึ้นอยู่กับเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา
อุ๊ยใครอยู่ตอนอุ๋งอิ๋งลงเพิ่นปิดเพลงพี่น้องค่ะ
เขาเรียกว่าเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา และถ้าหากว่าปีนั้นเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตาเนี่ย
ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็น
เกิดไปทับกับดวง
ไหว้ละน้อยใส่บ่ค่ะ
ดวงดาว ของปีใด ก็แปลว่า ปีนั้นจะเป็นปีชง ซึ่งผลทำให้ ชักกษัตริย์หรือผู้ที่เกิดปีนั้น ตก ดวงไม่ดี บางทีเนี่ยอยู่ดีๆก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น วันนี้คุยอยู่กับครอบครัว
บรรยายแน่ให้มันเข้าช่องพอนำแน่
พอตอนเช้ามาได้ยินข่าวว่าจากครอบครัวไปไม่มีวันกลับ นี่ก็มีครับ เมื่อไม่
ให้ฟ้าบรรยาย
กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ผมไปเจอเจอกับคนคนหนึ่ง
พี่หมอนนอกจากจะเป็นผู้จัดการก็เป็นมือกล้องให้พ่อพ่อแม่แม่
ผมบอกว่าโอ้ปีนี้เสริมดวงบ้างแล้วยัง เขาบอกยัง และเขาก็ไม่เชื่อด้วย หลังจากนั้นมา
พอมันพอมันตาตาบ่ดี
ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเป็นคนที่อยู่ใกล้บ้านเกิดของผม
ตาเสียบ่ ฮะ
ครับ พี่น้องโทรมาบอกผมว่ามีอุบัติเหตุ
ถ่ายรูปมาเร็วๆมา
นี่นี่ตัวหน่อยนี่ตัวหน่อย
และก็ให้ผมไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โรงพัก ผมจึงบอกว่านี่แหละเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ร้องเพลงเก่ง
ฉะนั้นบุคคลที่เกิดในปีต่อไปนี้
โอ้เราเราตาตาบ่ค่อย
ตามตำราจีนบอกว่าตกเคราะห์
น่าจะตาบ่
นะตามตำราจีนนะบอกตกเคราะห์ เจ้าภาพหลักในปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบเจ็ดนี้
สวยไหมเมียว
มีปีที่ตกหนักที่สุดปีจอ
อืมสวย
คนเกิดปีหมาปีจอ ปีจอนั้นจะมีพศอะไรบ้างมีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ใจเย็นเด้อเดี๋ยวกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวช่วยหิ้ว
ปีสองพันห้าปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ปีสองพันห้าร้อยหนึ่งปีสองพันห้าร้อยสิบสาม ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าและปีสองปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปีสองพัน
หมุนพี่น้องหมุนหมุน
ห้าร้อยสี่สิบเก้าและปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้เป็นตัวภาพหลักเลยปีจอ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ถ้าเกิดปีนี้รู้ว่าเกิดปีนี้ ในนามคณะกรรมการวัด
กีฬาเขาหลังเวทีแล้วครับ
ไม่รู้จะช่วยท่านได้อย่างไร นอกจากบอกกล่าวกันต่อๆเลยว่าเรียนเชิญท่านมาบูชาขันครู ชุดละเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าถ้าหากว่าท่านอยากจะให้มีอายุยืนยาว อยากจะบอกเลยว่าถ้าหากว่าท่านอายุสามสิบ ในชายผ้าขาวนั้นท่านควรที่จะมัดเงินออกเป็นสามสิบเอ็ดบาทสามสิบสองบาทนั่นแหละเขาเรียกต่ออายุ
พ่วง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 รถพ่วง
หลังจากที่พระเดชพระคุณ พระคุณเจ้าทำหน้าที่ จึงเคาะออกจากตัวท่าน
เนิ่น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 นางพญา
ดึงสิ่งเลวร้ายออกจากตัวท่าน แล้วเสริมดวงท่านด้วยบท ต่างๆนานาซึ่งบทสวดที่ท่านจะนำมาสวดที่จริงแล้วบทสวดเยอะนะ แต่ท่านจะเอาบทสวดสำคัญสำคัญ มาใส่กับตัวเราฉะนั้นเวลาสวดนี้ก็จะมีการ ได้ ได้ ตัวเรา
เวลาเขาเต้นก่อนครับพี่น้อง เก็บของกันน่าจะออกมาอีกแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเนาะครับผม
นอนนอนวัดครับ ข้างเมมเลยครับ
โอ้ยมันข้างล่างคือ มันเป็น มัน
ขออนุญาตเฮ็ดงานหน่อยเด้อจ้า ขออนุญาตเฮ็ดงานหน่อยเด้อจ้า
เบิดความอ้ายแล้ว หนังหนาเริ่มย่อนแล้ว
โอ้ยเขาเอิ้นว่าหยา
เออ คือมีไฟว่ะ
ครับ ตรงนี้ไฟแรงครับ
โอ้มีไฟเว้ย
ตรงนี้ไฟแรงครับ
ธนดลสุดยอดแล้วธนดลนะ พัฒนาขึ้นหลาย
เนี่ยครับเพิ่นมาอยู่นี่ว่าถ้าเจ้าเดือนเพิ่นหุ่นดีขึ้นครับ
พัฒนาขึ้นหลายนะธนดล
อ่ะกระเป๋ามากระเป๋ามา
เขาเขาบอกว่าที่ตรงนี้เหมาะกับพี่แองจี้มาก
ตรงไหนครับ
หลังรถไฟ หลังรถไฟ
หลังรถไฟเหรอครับอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวกลัวรถไฟชนกันไง
ไม่ไม่เดี๋ยวประมาณตีสองจะจุดที่ปู่
เขากลัวเขากลัวรถไฟชนกันเขาเลยให้มาแอบอยู่หลังรถไฟ
เขาก็เลยจะรู้เลยว่า
ว่า
หลังรถไฟเพราะอะไร
เอ
เออเพราะกลัวรถไฟชนกัน
อ ทำไมเขาให้มาอยู่หลังรถไฟรู้ไหม เขากลัวรถไฟชนกันเขาเลยไม่แอบอยู่หลังพี่แองจี้กลัวรถไฟชนกัน เออ
ล้างมือแล้ว
ใช่ซับล้างเก่งเหรอ มีหน้ารถไฟจอดอยู่หลังรถไฟแค่คันเดียว
ยังอีก
ได้ยินไหมแองจี้
ได้ยินไหมแองจี้ลูกสาวบอกว่าพี่แองจี้สับรางเก่ง
ดี
ขอบคุณที่การติดตามครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับที่ดาวหุ้งมาแล้วครับผมรายงาน เอฟ ซี ครับผม สวัสดีครับ